สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rock U นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Top จากวง The Messenger นะครับ วันนี้ผมนำเพลงง่ายๆมาสอนกันครับ ผลงานจาก The Beatles ครับ ชื่อว่า Hey Bulldog นะครับ เพลงนี้จะอยู่ riff นี้จะอยู่ในคอร์ด B นะครับ ซึ่งจะเริ่มตัวแรกด้วยด้วยนิ้วชี้นะครับ จะเล่นสองครั้งอย่างนี้นะครับ ดีดลง ต่อมาจะเป็นชุดที่เป็น chromatic นะครับ E F แล้วก็ F sharp ครับ จะเป็น A นะครับ B B A อย่างนี้นะครับ B B A แล้วก็ B B E นะครับ B B A B B E แล้วก็จะกลับไปที่ตัว B ครับ ตัว B จะเป็นเบสให้ให้ตลอดนะครับ แล้วก็จะย้ายไปที่ตัว F ครับ B B A B E B F แล้วก็จะข้ามไปที่ตัว F sharp เลยครับ อ่ะอีกทีนะครับ แล้วก็จะกลับมาที่ตัว B สองครั้งครับ เหมือนเดิมเลยครับ รอบที่สอง B B A กลับมาที่ B F sharp กลับมาที่ B แล้วก็กลับมาที่ตัว F ครับ กลับมาที่ตัว B กลับมาที่ตัว E อันนี้คือช่วงของ intro นะครับ แล้วก็ตอนช่วงท้ายเพลงจะเป็น riff เหมือนเป็น riff ที่เหมือนกัน แต่ว่าจะย้ายมาที่ F sharp ด้วย จะเล่นคล้ายๆกันเลยครับ แค่เปลี่ยนสาย แล้วก็จะมาที่ตัว F sharp เลยครับ Position จะเหมือนกันเลยแค่ย้ายสายนะครับ แล้วก็จบที่ตัว A ครับสายห้า ลองฝึกกันดูนะครับ เป็น riff ที่ค่อนข้างง่ายมากครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนคอร์ดจาก B มา F sharp โดยที่ใช้ทางนิ้วเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ก็ลองฝึกดูครับ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ก็วันนี้นะครับผมนะครับท็อปแล้วก็รายการ Rock U นะครับ ก็ขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ สวัสดีครับ